ตาสันติวิหาระวาสินีทูเปคเรโพธิคเรแตหิงแตหิงตาธรรมเทตาเนนาภวันตุปูชิตาโสทิงกะโรนเตทวิหารมันทะเรเทราจะมัชชานวากาจะพิขาวโวสารามิกาธานาปฏิอุปาสกาคามาจาเทสา นีคมาจาอิสาราสป,ปานภูตาสิสุขิตาพวันตุเตชราผู้ชายเยปิจาอันทัสมภาวะสังเซธาชาตาอัทโวปปาติกานิยานิกังรรมวรังปฏิจจตสัสสพเพ,พปิทขาสาการนตุสังขยังทาตุจิรังสตังธรรมโม ธรรมัตทาราจัปุคราสังคโคโหตุสัสมะโควะอันทายะจะหิตตายะจะอามเหรักขตุสัมธรมโมสัพเทปิธรรมจาริโนุติงสัมปาอุเนยามะธรมเมอริยะปะเวทิเตปะสันตุนาโหตุสัพเพปิ ปาณิโนพุทธาสาสเนสัมมาทาระประเวชันโตกาเรเทโวปวัสตุวิทิภาวายาสตานสัสมิยังทางเนตุเมธนิงม,มาตาปิตาจะอัตตระชังอนิจจังรัคขันตุติปุต,ตากังเอวังทมเมนะราชาโนปชังรัคันตุสัพพะทา ทุกขปัตตาจันิทุขาพยาปัตตาจะนนิภะยาโสกปัตตาจะนตตจนิโสพาหนตุสัพเทปิปารีโนเอตาวตาจะออมเฮห,หิงสัมะตังบุญญะสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพระสัมปติสิทธิยาธานาทะทันตุสัพธยาศี รังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุขาชันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาพระปัตตาปัจเจกานันจายังพระรังอรันรหันตานันจเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโซโหตุสัพพังสุมังค่ารังรักขันตุสัพพ,พเทวตา นุภาเวนะโสธีโหนตุนิรันตตังโหตุสัพพังสุมังฆารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะโสธีโหนตุนิรันตังโหนตุสัพพังสุมังฆารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสธีโหนตุนิรันตังด้วยอนุภาพแห่งสัตว์ พระรัตนไตายด้วยการสาธยายบทสวดมนพระสูตรพระปาริตและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าให้พ้นจากทุกภัยทั้งพวงเจริญทั้งทาง,ทางโลกและทางธรรมขอถวยเทพเท,ทวดาทั้งหลายโปรดจงอนุมโมทนาในการสวดมนสาธยายมนและธรรมเหล่านี้เมื่ออนุมโมทนาแล้วโปรดอํานวยพรให้แก่วัตถุมงคลฟนพระปิต 68ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สาสีสร้างขึ้นให้เปเี่ยมื้วภาพแห่งพระปริศจสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ุประการเทอญ